ชิงเดินก่อนนะครับ แล้วก็ออกอาวุธนะครับ ในขณะที่รุ่งเรืองเล็กนี่ยกนี้ดูว่าออกมาชกในเกมตั้งรับอีกแล้วนะครับ ยก2ในช่วงปลายยกนี่ก็เดินขยับเข้าหา เอาละครับแข้งขวาสวยๆไม่สนแล้วตอนนี้เปิดเกมแล้วครับทางด้านของราวีออกหมัดไปก่อนแล้วก็พยายามจับปล้ำในแต่มาโดนไล่แขนนะครับรุ่งเรืองเล็กนี่ไล่แขนแล้วก็แทงคาเอาไว้ครับ
อ่ะยกนี้ของจริงครับยกนี้อาวุธหนักๆเริ่มจะมาแล้วนะครับ แล้วมีโอกาสไม่ครบยกด้วยครับ รุ่งเรืองเล็กถีบซ้ายนำทางมาก่อนครับราวีก็ปักหลักครับยืนกันใกล้ๆครับยืนกันใกล้ๆมีล้วงท้องด้วยฮุกซ้ายตัดลำตัวครับ
อ้าวแกกล้าต่อยมากเลยอ่ะ muaythai นี่กล้าไปล้วงท้องได้ยังไงเอาคืนไปเอาคืนแน่นๆไปเลยทีเดียวรุ่งเรืองเล็กโต้คืน
เรียกว่าต่างฝ่ายนี่ต่างออกอาวุธแลกกันเจ็บๆนะครับแล้วก็ยืนกันนิ่งๆนะครับยืนกันใกล้ๆนะครับขยับไปเรื่อยนะครับออกอาวุธแลกกันคอยบังคอยโต้คอยเกี่ยวโอ้จะเตะตัดล่างนะครับเอาละครับตอนนี้ทางด้านของราวีโดนเขี่ยล้มไปนี่ขึ้นมานี่ก็ต้องพยายามจะเดินแล้วครับแต่รุ่งเรืองเล็กนี่ปักหลักแน่นเหลือเกิน
นอกจากจะสู้กันด้วยอาวุธมวยแล้วยังต้องสู้กันด้วยหน้าตาด้วยนะครับเพราะว่าเวลาโดนแล้วต้องอย่าออกอาการครับอย่าโชว์สีหน้าว่าเจ็บว่าปวดนะครับวงในขึ้นคอได้ครับราวีขึ้นคอได้ตีได้ไหม มายังบิดมาตีได้ไหมครับพยายามจะล็อกไว้ก่อนนะครับรุ่งเรืองเล็ก
แม่แกสวมวิญญาณพอประกอบสิงสามเหลี่ยมแล้ว หรือว่าจ็อกกี้สิทธิ์กันภัยอย่างนั้นเอา แม่ฝ่ายแดงนะครับรุ่งเรืองเล็กน้ำเงินราวี พูดถึงว่าราวีเนี่ยต้องบูนะครับต้องบู
แข้งขวาไปครับรุ่งเรืองเล็กมาโดนสวนหมัดเหมือนกันครับแต่ว่าโดนไปปลาย แกเป็นนักชกอารมณ์ดีนะครับรุ่งเรืองเล็กพอโดนแล้วก็ยิ้มเก็บอาการเอาเกี่ยวได้คืนได้ไหมยังคืนไม่ได้ครับ
เอาละครับคืนไม่ได้นี่โดนแข้งขวาไปสวยๆ2ดอกแล้วนะครับราวีทำได้ดีนะครับตอนนี้ต้องขยับเข้าหาบ้างแล้วนะครับรุ่งเรืองเล็ก ยิ้มอย่างเดียวไม่ได้นะครับต้องออกอาวุธด้วยครับแข้งขวาก็มาทันทีครับ
อ้าวราวีคอยโต้คอยโต้ผมยาวนิดนึงรุ่งเรืองเล็กขยับเอาเขี่ยมาเขี่ยมาหมดแขนเล็มไปเรื่อยขวาสูงหมัดมาแล้วโอ้ปักสาวแหวกเราเททิ้งดีกว่า
โชว์ลูกแข็งแรงเลยนะครับเททิ้งไปดื้อๆครับรุ่งเรืองเล็ก ช่วงปลายยก3หมดยก3ครับ
ฉีดนะครับ 30,000 บาทให้กับทางด้านของราวีนะครับบอกให้เดินเข้าหานะครับต้องเบียดต้องลุยแล้วแต่ดูว่ารุ่งเรืองเล็กโอ้โหหมายจะก้านคอเลยนะครับขยับพอเกี่ยวได้นี่โต้คืนวงในนี่ก็มาบิดเหลี่ยมล้มไปอีกครับ
โอ้ราวีโดนเทล้มเยอะล้มเอาต้องเร่งขึ้นมารุ่งเรืองเล็ก อ้าว เตะไปเรื่อยนะครับตั้งโต้ไว้เอาบังไว้ อ้าวไม่หลุดไม่หลุดไม่หลุดราวี โยนไปบุกเข้ามาโดนถีบกันอีก
เป็นมวยที่ชกจุกจิกนะครับทางด้านรุ่งเรืองเล็กเอาละครับมาดูโอ้โหแกรวบไว้เลยครับรุ่งเรืองเล็กไม่ให้ราวีนี่ได้จังหวะตีเข่าเน้นๆครับ
เรียกว่าพยายามจะเดินนะครับทางด้านของราวีมีแข้งนำไปก่อนก็โดนโต้ตลอดเหมือนกันตอนนี้มีหมัดพอจับปล้ำในนี่ดูการไล่แขนนะครับการล็อกเอาไว้นะครับของรุ่งเรืองเล็กทำให้ราวีนี่ตีได้ไม่ถนัดครับ
แม่พูดถึงว่าแกไม่ต้องทำเยอะอะแกระบบการป้องกันแกดีมากเลย รุ่งเรืองเล็กนะครับราวีต้องใช้แรงมากอะเสียงเฮรออยู่นะรอนะรอราวีอยู่นะทั้งมีอัดชงอัดฉีดตั้งหลายหมื่นนะรออยู่ด้วย
ตั้งไว้เสียบแล้วตั้งไว้เอาละครับมาเจอเขี่ยล่างไม่แน่นะครับอะไรก็เกิดขึ้นได้ครับหมัดมวยแล้วก็มาสัปดาห์ที่แล้วนี่โอ้โหต้องบอกว่าอุตลุดเลยครับแข้งขวาคืนด้วยซ้ายครับ
เอาละครับตอนนี้ราวีนี่พยายามจะเร่งนะครับมีจิ้มลำตัวก่อนนะครับแล้วก็ปล้ำในตีเข่าโอ้โหอย่างนี้ก็ไม่ใช่งานง่ายแล้วนะครับตอนนี้ทางด้านของรุ่งเรืองเล็กต้องขยันออกอาวุธให้มากกว่านี้นะครับไปตั้งรับเยอะๆก็ไม่ดีครับ
เอารุ่งเรืองเล็กแดงนะครับน้ำเงินราวีเอาอาชีพมาครึ่งทางแล้วครึ่งทางแล้วราวีราวีเอาเดินอีกน้ำเงินนะราวีฝ่ายแดงรุ่งเรืองเล็ก
อยากจะทำอะไรต้องรีบทำนะครับได้ชกออกทีวีครับโอ้เอาหมัดมาอ้าวใกล้ๆครับใกล้ๆราวียังไงดีครับมาหลังติดมุมไม่ดีนะครับวงในตีได้ไหมขวางไว้ยกได้ไหมมายังตีไม่เป็นชิ้นเป็นอันกรรมการดึง
ตอนนี้ดูว่าราวีเนี่ยเริ่มแรงขึ้นมาเรื่อยๆแล้วนะครับโอ้โหมาดูรุ่งเรืองเล็กจะขยับอย่างเดียวไม่ได้อาวุธต้องออกโอ้โดนทิ่มขวาไปตรงๆครับราวีทำได้ดีครับชุดนี้
โอ้หมัดเป้งไปแล้วเป้งไปแล้วเอาใหม่เอาใหม่เอารุ่งเรืองเล็กถอยถอยคอยโต้ราวีเข้าบังบังบังต่อยลำตัวไปโอ้ ร่วงเลยร่วงเลยร่วงเลย
เอาแม่กรรมการยังไม่นับให้โอกาสครับหมดยกที่4ครับ
ตกเป็นรองแล้วครับพยายามจะเบียดออกมานะครับเดินสาดแข้งก่อนแต่ราวีโอโดนก้านคอเหมือนกันนะครับแต่ยังไม่เต็มข้อครับ
เอาอะไรๆก็เกิดได้ระฆังยังไม่หมดยกห้าเอา รุ่งเรืองราวีรุ่งเรืองเอา อย่าถอยนะอย่าถอยแล้วรับอย่ารับ แข้งนะอย่ารับแข้งนะราวีเอาเตะไปสามทีมาเอาผิด
คู่นี้ดูแล้วว่าใครเป็นฝ่ายเปิดเกมแล้วจะออกอาวุธได้ครับพอชกตั้งรับแล้วแหมป้องกันไม่เป็นทั้งคู่ครับพอเดินแล้วนี่แหมออกได้สวยครับแต่อยากจะทำอะไรต้องทำให้สุดนะครับ
เอาละครับยกนี้ทางด้านของรุ่งเรืองเล็กออกมาเดินสาดแข้งได้สวยๆนะครับแล้วจะไปเต้นด้วยความมั่นใจทีมงานบอกให้เดินอีกเอาละครับตอนนี้ทางด้านของราวีพยายามจะขวางโอ้ยเอาละครับแลกกันแล้วนะครับตอนนี้
เอาต่อยกันดูดีเลยทีเดียวโอ้โหทั้งรุ่งเรืองเล็กแล้วก็ราวี
โอ้บีบหัวใจครับ ยกนี้รุ่งเรืองเล็กแข้งขวาครับมาอัพมาเตะทีต่อทีครับมาใครเดินใครเดินก็ทำได้ครับ
โอ้โหดูว่าแข้งขวาของรุ่งเรืองเล็กก็ทำได้ดีนะครับยกนี้มาดูความต่อเนื่องอีกนิดนะครับเวลายังเหลือโอ้ยสาดแข้งขวาเข้าไปนี่สวยๆหลายดอกนะครับราวีจะรับเยอะไปหรือเปล่าครับ
อ้าวฝ่ายแดงรุ่งเรืองเล็กนะครับน้ำเงินราวีอ้าวรุ่งเรืองเล็กขยับอีกแฟนบอกต้องเดินที่เดินขยับมาที่ขยับมาราวีเขาบอกอย่าติดเชือกเอาเตะยัดไปเอาเตะไปอีกทีหนึ่ง
แต่ว่ายังมีโต้นะครับราวี เอาละครับ อยากจะทำอะไรต้องทำนะครับเวลายังเหลือครับเวลายังเหลืออีก1 นาทีนะครับ เดี๋ยวกลับไปนอนไม่หลับนะครับ
เอาละครับถือว่าเกมการชกตอนนี้นี่ก็บีบหัวใจเหมือนกันนะครับรุ่งเรืองเล็กยังขยับเข้าหาเหมือนเดิมขยับเข้ามานะครับหาจังหวะนะครับรุ่งราวีก็คอยบังนะครับเรียกว่าคุมเกมเอาไว้โอ้โหเอาละครับโดนเข้าไปอีก2ดอกครับทางด้านของราวี
โอ้ยไม่รู้จะกรรมการจะออกอะไรเนี่ย ฝ่ายแดงรุ่งเรืองเล็กนะครับน้ำเงินราวีเอาต้อง กรรมการ3ท่านนะครับ3ท่านเลยทีเดียวนี่นะ อ้าวธงชัยทองเสวกประวัติแล้วก็วิสุทธ์นะครับ อ้าวปลายยกแล้วนะครับไปไหนไปไหนอ้าวไม่เข้าแล้วทั้งคู่ไม่เข้าแล้วทั้งคู่นะครับฝ่ายแดงรุ่งเรืองเล็กศิษย์หลวงตาน้ำเงินราวีลูกสวน
ลุ้นไปพร้อมๆกันครับดูว่าทั้งคู่ก็คงจะไม่ออกอาวุธใส่กันแล้วนะครับ ชอบแบบไหนครับอยู่ที่กรรมการด้านล่าง3ท่านครับ รุ่งเรืองเล็กจากบุรีรัมย์นะครับส่วนราวีจากกรุงเทพมหานครครบ5ยกแบบเร้าใจครับ ลุ้นกันถึงดีกาครับภาษามวยบอกแบบนั้น ดูแล้วภาคที่3น่าจะมีครับไฟแรกก็คู่ขี้ครับไฟนี้ถึงตอนนี้ก็ ถือว่าไม่ได้ห่างอะไรมากมายครับ กรรมการหยิบใบแรกไปแล้วนะครับ ใบที่2ครับ แล้วก็ใบสุดท้ายไปไหนครับ น้ำเงินครับล้างตาได้สำเร็จครับ ราวีลูกสวนครับเป็นฝ่ายแก้มือเอาชนะคะแนนรุ่งเรืองเล็กศิษย์หลวงตาไปได้ครับ โอ้โห สนุกเร้าใจครับ